วันนี้พาไปชม แม่ปิงใกล้ๆบ้านนะคะ แต่ตอนนี้เขาก็ รู้สึกว่ามา ตัดถนนออก แล้วก็มาทำ ปล่อยน้ำออกมาจากอีกทางหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่าเขา มาทำเป็นสถานที่เที่ยว แล้วก็เล่น กายักอะไรประมาณนั้น โครงการที่เขาวางไว้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังสร้าง แต่ก็ยังไม่เสร็จนะคะ ถนนเดินนี่เขาตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปล่อยน้ำออกมา โอ้ยาวมากนะคะที่เขาตัดออกมา ไม่ได้มาเดิน ครึ่งปีนี้รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงมาก ไม่ได้ไกลบ้านนะคะ ใกล้นิดเดียวนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาได้ออกมา สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ
นี่ เดียเจอร์ อ้าวที่นี่เขาตัดอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
ลงไปดูใกล้ๆ แต่สวยมาก เขาทำสวยมากนะเนี่ย ดีมากที่ สถานที่เที่ยวที่แบบว่า ใกล้ๆบ้านจะได้แบบ ไปเล่นน้ำกับเขามั่ง ก็ไม่ไกลจากบ้าน อีกไม่นานก็ได้เล่นกายักกันแล้วนะคะ ปีหน้านี่เขาคงเปิดกันแล้วล่ะ ฝรั่งเขาชอบกายักกันนะเนี่ย เดินออกมาจากบ้านก็ไม่ไกลมาก มันจะเป็นน้ำ แม่ปิงเนาะ แต่ว่า แม่ปิงสายนี้ก็มาจาก ที่อาสคอต ก็มาลงมาที่นี่เหมือนกัน แต่ว่า แม่ปิงสายนี้มันยาวมาก ไม่รู้ไปทางไหนทางไหนบ้างนะ แต่ว่าไปเดินแถวที่ไหนก็สวยมากกับแม่ปิงอันเนี้ยคือ ไปไกลมาก ที่ทำงานใต้ โรงแรมนี่ก็ เส้นเดียวกัน แต่ทีนี้ อันนี้มันมาอยู่แถวใกล้ๆบ้านเราเนาะ ก็ไปหลายๆที่เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่อยู่ที่เดียวเนาะ แม่ปิงนี้ยาวไกลไม่มี วันสิ้นสุดคือไปเรื่อยๆ สถานที่เดินนะคะนี่ก็สวยแล้วก็แบบปั่นจักรยานแล้วก็เดินแบบสงบมากสวยมาก เดี๋ยวก็ได้เห็นหลายๆแบบนะคะนี่คนปั่นจักรยานอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งแบตเตอร์คอมนะคะ ฝั่งเราก็ฝั่งรถชรานะคะ แม่ปิมนี้มาไกลมาก เราก็ลงไปดูไกลๆมาก ปกติเขาไม่เป็นแบบนี้ ถนนเส้นนี้ที่เรายืนอยู่นี่ก็เป็นทางเดินนะคะ แต่ตอนนี้เขาตัดแล้วนะ เขาตัดเป็นสถานที่เที่ยวแล้วนะคะ กำลังสร้างใหม่อยู่นะคะ ตอนนี้รอบทาง ตอนนี้ก็เอาน้ำสองทางมารวมกัน ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าแปลกตานิดนึง ไม่ได้ออกมาเดินครึ่งปีก็หน้าตาสถานที่เดินของพวกเราก็เป็นแบบนี้แล้วนะ นี่เป็นค่ำคืนก็มีนั่นแหละ สวยมาก ยังอยู่แถวนั้นนะคะ <laughs> เล่นน้ำแป๊บนึง บรรยากาศดีดีวันนี้รู้สึกว่าไม่ร้อนไม่หนาว อยู่ได้นานมากแถวนั้น อีกสักแป๊บหนึ่งก็กลับบ้านกันแล้วนะคะ เดินกลับบ้านกันแล้วนะคะ ดูคนสามีลงเขา ลงไม่เป็น <laughs> ขำ ป่าแถวแถวแถวใกล้ๆบ้านก็สวยดีนะคะ คือแบบสงบมาก ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเดินกัน แต่ก็มีมั่งแหละ แต่ช่วงที่เราไปก็ไม่ค่อยมีเท่านั้นเอง ก็สงบดีนะคะ เดินออกกำลังกายกัน อยู่ติดกับป่าเนาะ มันก็เดินมาไม่ไกลก็ได้ออกกำลังกายละ หลังเลิกงานก็แล้วก็ไปเดินผ่อนคลายนิดนึง รู้สึกว่าอากาศดีมากวันนี้ โอเคนะคะ วันนี้ให้ดูแค่นี้ไปก่อน เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บาย